สกรีนแก้วกาแฟโรงงานสกรีนแก้วกาแฟนะครับสกรีนแก้วกาแฟเก็บความเย็นแก้วกาแฟเก็บความร้อนพลาสติกหรือว่าแก้วสังกะสีได้หมดทุกอย่างนะครับโรงงานของเรานะครับมีเครื่องสกรีนแก้วกาแฟอย่างดีเลยนะครับนี่ครับเป็นไงครับสกรีนสามสีครับอันนี้สกรีนสีเดียวนะครับนี่ครับเป็นแก้วเก็บความเย็นอย่างดีนะครับสามารถสกรีนได้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเนื้อแก้วพลาสติกแบบไหนก็ได้นะครับสามารถเอามาให้เราสกรีนก็ได้หรือว่าสั่งซื้อแก้วเก็บความเย็นกับเราก็ได้นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสั่งซื้อแก้วเก็บความเย็นนะครับตอนนี้ครับหนึ่งร้อยใบราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสกรีนฟรีหนึ่งสีหนึ่งจุดละฟรีค่าบล็อก หนึ่งพันห้าร้อย บาทสามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ธนาค้าร่มรวยเปิดร้านขายส่งทุกวันครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นและสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ตลอดเวลานะครับช่องทางการติดต่อของเรา ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 ไลน์แอดของเรา แอส ไอ ที ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 สามารถสั่งซื้อได้ทุกวันนะครับ